<coughs> สวัสดีจ้า สวัสดีจ้า Good morning สวัสดีวันพฤหัสจ้า รอไปทำงานแป๊บหนึ่ง ถ่ายสักหน่อย ยายต้อยฮอนลี ยืนยันตัวตน ยืนยันตัวตนต้อยฮอนลี อยู่ประเทศอังกฤษนะคะ หนาวเหมือนเดิม ปิดมิเตอร์ฮ้อน วึงวึงวึงอยู่นี่ค่ะ เนาะ เฮ็ดหยังก็ต้องสู้ เฮ็ดหยังก็ต้องทน เฮ็ดงานซุมื้อ คนอยู่ต่างประเทศนี่แฮ่งสิสู้หลายกว่าคนอยู่ประเทศไทย ประเทศไทยเฮายังเวลาเบิดหน้าอ้อยหน้ามันแล้วจั่งซี้ก็อยู่บ้านเด้เนาะ ก็บ่อยู่บ้านดอกจ้ะ ก็อาจสิไปเสียหญ้าเฮ็ดหยังซี้ล่ะเนาะ แต่ว่าอยู่นี่ยายต้อยก็ได้หยุดแค่เสาร์อาทิตย์แค่นั้นล่ะ นอกนั้นยายต้อยก็เฮ็ดแต่งาน เฮาอยากได้เงินเนาะ อีก 7 ปีพุ้นล่ะค่ะ อีก 7 ปี รีไทร์ ตอนนี้ก็ได้กินเงินผู้เฒ่าแล้ว เฮาก็สู้ไป เฮ็ดอันแบบนี้เนาะ เฮาเฮ็ดแบบนี้ เฮาก็ถือว่าเฮ็ดหล่อเลี้ยงชีวิตเฮาไป แต่ว่ายายต้อยก็สิถอยๆ ที่ไลฟ์สดเด้อจ้ะเด้อ บางเทื่อก็มันเวลามันน้อยนำ ยายต้อยก็เว้าได้อันนู่นอันนี้นำแหน่ งานบ้านงานหยังนำแหน่ มันก็ยากยามมื้อเช้าน่ะ ล้างถ้วยล้างชามนำแหน่ เฮ็ดทุกอย่างอะ ดูดฝุ่นดูดฝอยทุกบ้าน ทุกอย่าง คันซั้นแฟนลาวสิจ่ม เฮาก็ต้องเฮ็ดหน้าที่เฮาเนาะ เฮาเป็นผู้หญิงเฮาก็ต้องเฮ็ด ทุกอย่าง อิหยังอยู่นี่ของก็แพง ค่าแรงก็พอได้ จั่งซั้นล่ะ เฮาก็เฮ็ดไป สู้ไป ทนไป อันใดเฮาสิ ปากท้องเฮามี เฮาก็เฮ็ดไปเนาะ หยังก็อยาก หยังก็อยากกิน หยังก็อยากซื้อ เอ้า เฮาบ่มีเงิน เฮาสิเอาไสล่ะ เฮาอยากแม่นบ่ล่ะ เฮามีเงิน เฮาจะไปเพิ่งพาอาศัยแต่เขา บ่ได้ดอก อันนิสัยยายต้อยนะ บ่อยากไปเพิ่งพาไผ ยายต้อยอยากแบบว่าหาด้วยลำแข้งตัวเอง เวลาเฮาเป็นหยังมาเนาะ เวลาอันทะเลาะเบาะแว้งกัน เฮาบ่ต้องการคนเขาอ้าง ยายต้อยนี่เกลียดที่สุดเลยคนเขาอ้าง ยายต้อยสิแบบว่าเกลียดคนอ้าง อันนั้นฉันก็ให้เธอ อันนั้นฉันก็ซัพพอร์ตเธอ อันนั้นฉันก็ให้เธอ จั่งซี้นะ ยายต้อยสิเกลียดที่สุด ยายต้อยสิบ่ชอบคนอ้าง ยายต้อยสิชอบแบบว่าเป็นส่วนตัวเจ้าของซี้นะ บ่อยากให้ไผมาอ้าง อยากมีเงินเจ้าของเอง ใช้เจ้าของเอง ซัพพอร์ตก็ส่วนเขา อันนั้นเฮาบ่ได้ขอเด้อค่ะเด้อ อันนั้นเฮาบ่ได้ขอ ส่วนเฮาสิมาได้จุดนี้มันก็บ่แม่นง่ายๆ จ้ะ มันก็บ่ได้ง่ายๆ เด้อ ฝรั่งก็บ่ได้ไปหาตามป่าอ้อยป่ามัน เฮาก็ต้องไปหาตรงแหล่งมันเนาะ แหล่งมันอยู่ตรงไหน เราก็ต้องไปหาตรงนั้น ฝรั่งที่ไหนล่ะจะไปอยู่ในป่าอ้อยแม่นบ่ล่ะ คนเฮาล่ะ เดี๋ยวนี้มันทันสมัยเนาะค่ะเนาะ เดี๋ยวนี้มันทันสมัย ทันสมัยก็คือว่า เบิ่งในเฟซในไลน์ แต่ว่าเฮาก็ต้องไกล่กรองแหน่เด้อจ้ะเด้อ กลั่นกรอง แก๊งสแกมเมอร์ แก๊งหลอกลวงมันหลาย อันนั้นสิหลอกลวงว่า เออ ฉันเป็นทหาร ฉันเป็นตำรวจปลดเกษียณ อันนู่นอันนี้ มาจากพุ้นมาจากพี้ ก็สิตั๋วเฮา เพราะฉะนั้นเฮาต้อง เวลาเฮาสิเว้านำเขา บอกว่าเธอแชทเลย บอกเขาเด้อ เออ เปิดกล้องเลย ว่าสิ เฮาก็บอกเขาเด้อค่ะเด้อ ถ้าจะเจอตัวจริง เปิดกล้องคุยกันเลยจ้า ฉันไม่คุยที่ว่าไม่เจอกล้องหยัง เฮาก็เว้าไป ฉันส่งอันนู้นอันนี้เธอ ให้เธอเสียภาษี เฮาบ่ต้อง เฮาบล็อกเลย พวกเว้าแบบนี้เด้อ เฮาต้องรู้ทันมันทุกมื้อนี้ เฮาต้องรู้ทันพวกแก๊งพวกหยังเขา เฮาต้องรู้ทัน เฮาจะไปเชื่อง่าย ถือว่าฝรั่งเว้านำเฮาแล้วเฮาหลงใหลเขาไปโลด บ่แม่น บ่แม่นจ้ะ ต้องกลั่นกรอง ต้องไกล่กรองให้ดีนะคะ ทุกวันนี้มันพวกแก๊งพวกอะไรมันเยอะ หลอกลวงเนาะ เพราะฉะนั้นเฮาก็ต้องฉลาดไว้เด้อ เฮาต้องเป็นคนแบบรู้จักคิด รู้จักฉลาดไว้ ยายต้อยบ่เคยโดนจักเทื่อดอกค่ะ โดนยายต้อย มันเว้ามาคำสองคำ ยายต้อยบล็อกปั๊บ เออ แต่กี้เฮาก็บ่ค่อยรู้เนาะ แต่กี้เฮาบ่ทันรู้ พอเฮาเฮ็ดอันครีเอเตอร์ใหม่ๆน่ะ ก็อันนู้นอันนี้เข้ามา เดี๋ยวนี้เขาก็บล็อกไว้ให้เฮา เขาก็ดีอยู่ แต่กี้มันโชว์กล้วย โชว์หยัง โชว์สารพัดสารพา ยอมรับจนสามีจะให้ปิดเพจ สามีเกลียดพวกที่ว่ามันโชว์กล้วยโชว์หยัง อันนี้เขาก็กลั่นกรองให้เฮา เขาก็บล็อก พยายามกั้นไว้ให้เฮาเนาะ บ่ให้พวกแก๊งพวกหยังมาต้มตุ๋นมาหลอกลวงเฮา เขาก็อยากให้เฮาเฮ็ดสบายๆ เป็นลูกจ้างเขาในออฟฟิศของเฮียเฮานี่เนาะ เพราะฉะนั้นเฮาก็ต้องไกล่กรองให้ดีเด้อจ้ะเด้อ ฝรั่งปลอม พวกแก๊งพวกหยังมาหลอกมาต้ม จะไปเชื่อมันง่ายๆ เฮาต้องมีมันสมอง พวกเฮาคิด คิดก่อน คิดก่อนเป็นจริง คนใดเฮารู้เฮาก็โทรไปปรึกษาเขาก็ได้ เออ มาปรึกษายายต้อยก็ได้ ยายต้อยสิบอกมันบ่แม่นดอกแบบนี้ ยายต้อยก็สิบอกแนวทางให้ เพราะถ้ายายต้อยพอเว้าได้ ยายต้อยก็สิแนะแนวทางให้เนาะจ้ะเนาะ แบบว่าอันนั้นกันจ้ะ ซอยเหลือกัน อิหยังกัน บอกกันแทนทาง มันบ่แม่นดอก บ่แม่น มีน้องคนหนึ่งเขามาปรึกษา บ่แม่นดอกลูก ปิดไปเลย มันตั๋วดอกจั่งซี้ เออ เขาก็เสีย เขาก็บล็อกมันแล้วแม่ บล็อกมันแล้ว เออ บล็อกมันเลยลูก ฝรั่งมันไม้เท้าระใบพุทราเยอะแยะ มัน 50 50 เนาะ พวกแก๊ง พวกคนดีก็มี มันแอบแฝงมา เฮาก็ต้องเบิ่งให้ดีเด้อค่ะเด้อ สวัสดีค่ะ ยายต้อยก็สิ ยายต้อยจั่งซี้ล่ะ ก็สิมาเว้าจั่งซี้ซุมื้อ ยายต้อยก็สิไปทำงานก่อนเด้อค่ะเด้อ จะได้เวลาแล้ว สวัสดีค่ะ ขอให้ปังๆ ทุกผู้ทุกคนเด้อ เพื่อนทุกผู้ทุกคน ปังๆ เฮงๆ ท้ายคลิปก็ขอขอบคุณผู้สนับสนุนเด้อค่ะเด้อ ผู้สนับสนุน <laughs> สวัสดีค่ะ